ผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องของการอธิษฐาน ความสำคัญของการอธิษฐานเนี่ยมันมีมันมีรายละเอียดที่ ที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ นะครับ ถ้า ผู้นำบอกว่าให้เราอธิษฐาน แล้วความสำคัญมันมันเป็นยังไงอะ แล้ว เวลาเขาเจอปัญหาเราก็บอกว่าอธิษฐาน แล้วมันจะช่วยอะไรได้อะอธิษฐาน พระเจ้าจะทำยังไงกับกับ สิ่งที่เราร้องร้องทูลไป มันจะเสียเวลาไหม การอธิษฐานกับการไม่อธิษฐานเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าคนที่อธิษฐานเขาก็ยังจนอยู่ เขาก็ยัง ยัง เจ็บป่วยอยู่ เขาก็เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่คนที่ไม่อธิษฐาน ก็เหมือนกัน มันก็เท่าทุน เราเคยคิดอย่างนี้ไหมครับ คิดว่า คนที่ไม่อธิษฐานกับคนที่อธิษฐานเนี่ย มันก็เหมือนเท่ากัน เหมือนไม่มีอะไรแตกต่าง จริงๆแล้ว การอธิษฐานเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ การมาหาพระเจ้านี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน เวลาเรามาหาพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องเชื่อ ฮิบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกบอกว่าอะไร ถ้าเราไม่มีความเชื่อก็ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ดังนั้นเวลาที่เรามาหาพระเจ้า มันจึงเป็นเรื่องของความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อ แสดงว่าเราจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่เชื่อ มันก็ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเรา เพียงแค่ พระเจ้าไม่สามารถทำ ทำได้อย่างที่อย่างที่เราไม่เชื่อ ดังนั้นคนที่มาหาพระเจ้า สิ่งแรกเลยก็คือว่าต้องมาด้วยความเชื่อ ดังนั้นคนที่ไม่อธิษฐานกับคนที่อธิษฐานเนี่ยแตกต่างกันยังไง คนอธิษฐานเนี่ยแสดงว่าเขามีความเชื่อ เมื่อเขาร้องทูลกับพระเจ้าในสิ่งที่เขาอธิษฐานเขามีความเชื่อว่า พระเจ้า จะทรงกระทำ และจะทรงช่วยเหลือเขา และไม่นานสิ่งเหล่านั้นมันก็จะพระเจ้าก็จะทำ ทำตามพระสัญญาของพระองค์ ในเหตุการณ์ที่เราเห็นในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่า พระเจ้าทำผ่านโมเสส พระเจ้าทำผ่าน ดาเนียล พระเจ้าทำผ่าน เปโตร พระเจ้าทำผ่านเปาโล พระเจ้าทำงานผ่าน คนที่มีความเชื่อ การอัศจรรย์มันจะมันจะมันจะอยู่รอบๆตัวเขา เพราะว่าเขามีความเชื่อ แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเรา ดังนั้นถามว่าคนที่มาอธิษฐานกับคนไม่มาอธิษฐานเนี่ยต่างกันยังไง บางทีไม่แตกต่างเพราะว่าอะไร คนที่ดูอยู่เขาเขาก็มีความเชื่อแต่เนื่องจากเขาอาจจะมีความจำกัด อาจจะต้องดูแลครอบครัว อาจจะต้อง มีภารกิจ อาจจะเพิ่งเลิกงานหรือว่ายังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย เขาอาจจะ ไม่ได้สะดวกที่จะมากับเรา แต่เขาก็ยังมีความเชื่อ ดังนั้นมันแตกต่างกันครับที่ว่า ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย คนที่แสวงหาคนที่ต้องการที่จะพบเราคนที่ต้องการ อยากจะพูดคุยกับพ่อกับแม่เป็นประจำเนี่ย เราคิดว่าเราจะลูกคนนี้เราจะโปรดปรานไหม เรามักจะโปรดปรานลูกคนที่ที่ที่เข้ามาหาถูกไหม แต่ลูกที่มันไม่ค่อยเข้ามาหาแล้วก็มีอะไรก็หลบหลบซ่อนๆ แม่กับพ่อก็จะรู้สึกว่าเป็นห่วงนะครับ ดังนั้น ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าปกติของพระเจ้าเอ่อปกติของการเป็นลูกคือต้องเข้าหาพ่อ ต้องมาหาเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะมา มาแสวงหามาขอบพระคุณนี่คือเป็นหลักการเลยง่ายๆเลย คือถ้าเราเป็นลูกเราก็ต้องมาหาพ่อแสวงหา ดังนั้นการอธิษฐาน มันจึงมีความแตกต่างที่ว่าคนที่แสวงหาคือเขาจะพบ เขาอาจจะอยู่ที่บ้าน แต่แน่นอนครับถ้าอยู่บ้านเนี่ย การแสวงหามันน้อยมาก ถ้าเราบอกว่าวันอาทิตย์ไม่ต้องมาโบสถ์กับการที่มาโบสถ์เนี่ย พี่น้องคิดว่าคนที่อยู่บ้าน จะแสวงหาเหมือนกับคนที่มาโบสถ์ไหม เขาได้ถวายทรัพย์ไหมไม่ได้ เขาได้ได้ฟังพระคำไหมไม่ เขาได้เสวนากับพี่น้องสามัคคีธรรมกับพี่น้องไม่ได้ เขาได้มารับใช้ซึ่งกันและกันไหมไม่ได้ เขาได้มานมัสการพระเจ้าได้ไหมเป็นชั่วโมงสี่สิบห้านาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงได้ไหม ผมคิดว่าไม่ได้ช่วงแรกอาจจะทำได้เหมือนโควิดเนี่ยพออยู่บ้านโอ้โหบอกว่าผมอยู่บ้านหนูอยู่บ้านโอ้โห ชมออนไลน์เป็นไง ชมด้วยกินมาม่าด้วยยก <laughs> แล้วก็เขาเรียกว่ามันสบายเกินไปอ่ะแต่พอเรามาโบสถ์เนี่ย แน่นอนคริสตจักรจะมีรายการจัด จัดโปรแกรมให้พี่น้องได้มาอย่างเนี้ยวันวันศุกร์นี่เรามาเรามานมัสการพระเจ้าแล้วเราก็ยังมีอะไรครับมีการถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องที่อยู่ที่บ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา อย่างคุณเอ็มออนก็มาดูคุณพอลล่าก็มาดู คุณอ่าป้าปุ๊กก็มาดู นะครับแล้วก็โปลีก็มาดูข้ามประเทศนะ ก็ขอบคุณพระเจ้ายังมีอีกหลายคนที่เข้ามาดู เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่เป็นครอบครัวดังนั้นเราทั้งหลายเป็นครอบครัวเราจึงต้องอะไรครับแสวงหา พ่อซึ่งเป็นผู้นำครอบครัว พ่อคือใครพระบิดา ผมอยากจะพาพี่น้องมา ศึกษา คนคนหนึ่งชื่อยาเบสถ้าเราอ่านอยู่ในหนึ่งพงศาวดารบทที่สี่ ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ มันเป็นช่วงสั้นๆและก็เป็นตอนสั้นๆที่พูดถึงยาเบส ดังนั้นพระธรรมตอนนี้เขาพูดถึง ยาเบสแต่พระเจ้าไม่ลืมคำอธิษฐานของเขา ผมอยากให้พี่น้องได้เปิดหนึ่งพงศาวดารบทที่สี่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบฝ่ายยาเบสเป็นผู้มีเกียรติกว่าพี่น้องทั้งหลายของเขา มารดา ของเขาเรียกชื่อของเขาว่ายาเบส กล่าวว่าเพราะเราคลอดเขาด้วยความเจ็บปวด ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่า ขอพระองค์ทรงอวยพระพรแก่ข้าพระองค์ และขยายเขตแดนของข้าพระองค์ และขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้าย เพื่อมิให้ข้าพระองค์เจ็บใจปวดกาย และพระเจ้าทรงประสาทตามที่เขาทูลขอ พระเจ้าฟังเสียงของยาเบสยาเบสแปลว่าเจ็บปวดมีใครบ้างครับที่ชื่อเจ็บปวด ถ้าเราตั้งชื่อลูกนี่เราจะตั้งชื่ออะไรครับสันติสุข ชื่นชมเออป้ากล้วยจะตั้งชื่อหลานว่าอะไร น้องตะลันเออเราก็จะตั้งชื่อที่มันอะไรครับเป็นสิริมงคลถูกไหม ถ้าทางพุทธก็คือเป็นสิริมงคลถ้าทางคริสต์ก็เป็นพระพร แต่ความหมายของยาเบสเนี่ย แปลว่าเจ็บปวดเพราะอะไรครับเพราะ แม่เขาคลอดเขามาด้วยความเจ็บปวด ดังนั้นยาเบสจึงเป็นชื่อที่ พอได้ฟังแล้วเป็นไงครับรู้สึกเจ็บปวดดังนั้นสิทธิการเป็นบุตรของพระเจ้ามีมากมายนะครับถ้าเราจะเรียนรู้สิทธิของการเป็นบุตรของพระเจ้ามีหลายอย่างมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าประทานให้ ที่มีความล้ำค่าเหนือคำอธิบายเกินกว่าที่เราจะคิดได้ก็คือว่า สิทธิของพระเจ้ามีหลายอย่างแต่สิทธิอันหนึ่งที่ที่สำคัญที่สุดคือการเข้าเฝ้าพระเจ้า คือการได้เข้าเฝ้าพระพักตร์ของพระเจ้าก็คือการอธิษฐานนั่นเอง การอธิษฐานเป็นการบอกความรู้สึกระบายปัญหาและทูลขอสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่า เราต้องการคนที่จะช่วยเหลือพระคัมภีร์ตอนนี้หนุนใจให้เราเข้าใกล้พระองค์ ด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมและด้วยความกล้าหาญ เราเห็นยาเบสยาเบสก็ เขาทูลขอกับพระเจ้า ในในข้อความสั้นๆแต่ข้อที่ที่สิบ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงประทานตามสิ่งที่เขา ร้องทูล พี่น้องอยากเป็นยาเบสไหมพูดสั้นๆแต่พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน เราอยากเป็นไหมครับเราอยากได้ไหม เรามาเรียนรู้ว่ายาเบสเนี่ยเป็นคนที่ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามีปมด้อยเมื่อเขาเข้าเฝ้าพระเจ้า เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอ่อนแอเมื่อเขาเข้าเฝ้าพระเจ้า แต่เวลาที่เขาเข้าเฝ้าพระเจ้าเขามีความ หวังมีความมั่นใจว่า สิ่งที่เขากำลังเผชิญเนี่ยจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนจากพระเจ้า ดังนั้นเวลาทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานเราจะต้อง หวังใจ มีความหวังว่า สิ่งที่เราอธิษฐาน มันจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่าง ในการใช้เวลาการอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ได้หนุนใจให้สาวกได้อธิษฐานกับพระบิดา พี่น้องครับผมอยากจะถามพี่น้องว่าเราอธิษฐาน ใช้เวลามากน้อยขนาดไหน มีหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่าอย่ายุ่ง ที่จะไม่มีเวลาในการอธิษฐาน เวลาของเรายุ่งเหยิงไปหมดเลยแต่เวลาอธิษฐานน้อยมาก เวลาเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเรามัวแต่อะไรครับ รูดนั่นรูดนี่ เพื่อจะไปดูอะไรครับไปดู เฟซบุ๊กคนอื่น ไปดูนั้นไปดูนั้นไปดูนี่เราเราไม่ได้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ริกวอร์เรนบอกว่า เวลาที่เขาเทศนาเนี่ยเวลาที่เขาเตรียมเทศคือเวลาที่เขาเฝ้าเดี่ยว ดังนั้นเวลาที่เราเตรียมสอนหรือว่าเวลาที่เราเตรียมที่จะต่อสู้กับการดำเนินชีวิต เขาเรียกว่าใช้ใช้เวลากับการค้าขายหรือว่าทำอะไรก็ตามเราจะต้องมีเวลาอธิษฐาน เราต้องอธิษฐาน เราเลี่ยงไม่ได้สำหรับการอธิษฐานเราต้องอธิษฐาน เพราะพระเยซูก็อธิษฐาน วันนี้อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องมามาดูนิดหน่อยว่ายาเบส เขาเป็นใคร แล้วพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขา ทำไมพระเจ้าถึงสนับสนุนคำอธิษฐานของเขา ยาเบสเนี่ยอาจจะลำบากกว่าเราด้วยซ้ำไป จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเวลาแม่เขาคลอดออกมาด้วยความยากลำบากแล้วแม่เขายังจะ ดีกับเขาไหม บางคนเนี่ย อาจจะมีปมด้อยในชีวิต แต่ถ้าเราเข้าหาพระเจ้า ขอให้ปมด้อยต่างๆในชีวิตของเราได้ถูกชำระออกไปให้หมด แม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เราก็อะไรครับ เราก็สามารถทำได้ถ้าเรามีพระเจ้า สถานการณ์ในในปัจจุบันนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเกินกำลังของเราแต่เราลองเอาเอาเอาสถานการณ์เหล่านั้นมาอธิษฐานสิ ลองมากลางกลางเขาเรียกว่ากลางเหมือนกลางแผนที่อ่ะแล้วบอกกับพระเจ้าว่าหนึ่งสองสามแล้วบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้าขอช่วยเราหน่อย ผมตอนนี้เผชิญเหมือนกันผมก็อธิษฐาน คุณอ้อก็อธิษฐาน เราก็อธิษฐาน คนละมุม แต่อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่เราเชื่อว่าคำอธิษฐานพระเจ้าจะช่วยเรายาเบสเป็นคนที่มีความเชื่อนมัสการพระเจ้า แม่เขาคลอดมา คลอดเขาด้วยความยากลำบาก และยาเบสเป็นคนที่รักการอธิษฐาน ผมเชื่อว่ายาเบสเนี่ย ก่อนที่เขาจะอธิษฐานและพระเจ้าตอบเขาเขาคงจะอธิษฐาน เป็นนักอธิษฐานมาก่อน เขาเป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลถ้าเราถ้าเรามองคำอธิษฐานเนี่ยเราจะพบเลยว่า เขาขอพรก่อน ข้อที่สิบ ยาเบสทูล ทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่าขอพระเจ้าอวยพรแก่ข้าพระองค์ เราเคยอวยพรเราตัวเราไหม ทุกวันแต่บางคนบางกลุ่มก็อวยพรแต่ตัวเองนะ ขอพรแต่ตัวเองแต่ก็ไม่ผิดนะเพราะว่ายาเบสก็ขอพรให้กับตัวเอง แต่บางกลุ่มก็ขอพรให้แต่กับคนอื่น ยาเบสขอพรจากพระเจ้าข้อที่สิบนะยาเบสมองถึงเรื่องความจริงว่า ความสามารถปัจจัยความรู้สติปัญญาของเขาไม่เพียงพอ ในการใช้ชีวิต แต่เขาขอพรจากพระเจ้า เหนือสิ่งเหล่านั้นเพื่อเขาจะสามารถ ได้รับความสุข และมีความมั่นใจและเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขาขอพรจากพระเจ้าเพราะว่า มันมีหลายอย่างที่เกินเกินเกินสิ่งที่เขาจะคว้าได้ พี่น้องจำได้ไหมว่าขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว ขนมปังก้อนน้อยๆปลาเล็กๆไม่กี่ตัว เกิดขึ้นจากจากใครครับมือของเด็ก เกิดจากเด็กเพราะว่าเด็กยอมที่จะให้พระเยซู ให้ปลาให้ขนมปังพระเยซูก็อวยพร จากขนมปังขนมปังห้าก้อนปลาสองตัวกลายเป็นอะไรครับการเพิ่มพูนทวีคูณ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ที่ไปถึงพระพักตร์ของพระเจ้ามันจะทวีคูณทันที แต่มันต้องรอเวลาที่มันจะต้องอะไรครับต้องทวีคูณ ดังนั้นเวลาเราอธิษฐานเราอย่า เราอย่าสิ้นหวังแต่ขอให้เรา มองไปที่พระเยซูที่อะไรครับทำการอัศจรรย์ก็คือขนมปังห้าก้อน กับปลาสองตัว ถ้าไปถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วมันจะเกิดความสำเร็จ อาเมนไหมครับ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าถ้าปราศจากพระเจ้าแล้ว เราก็เหนื่อยเปล่า เราพยายามดิ้นรนเราพยายามเหน็ดเหนื่อย เราพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองเราพยายามสร้างความสำเร็จเราพยายามสร้างอะไรหลายอย่างให้กับตัวเองแต่เราจะเหนื่อยเปล่า ผมคิดว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดแต่เป็นสิ่งที่โง่ที่สุดสำหรับคนในโลกนี้ที่เขามองว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งไม่มีค่า ผมเห็นพระเจ้าอวยพร หลายสิ่งหลายอย่าง เขาอธิษฐานด้วยความสัตย์ซื่อ ซึ่งพี่เลี้ยงผมเนี่ยอธิษฐานด้วยความสัตย์ซื่อ ก็เห็นการเกิดผลที่ทวีคูณมากขึ้น นะครับ จากคริสตจักรมีห้าสิบคนตอนนี้ก็เป็นพันคน พระเจ้าก็ทำได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เป็นการเพิ่มพูนทวีคูณของพระเจ้า พระเจ้าถ้าในมุมของผู้รับใช้ต้องการอะไรครับต้องการสมาชิกต้องการคนมาโบสถ์มากที่สุดในมุมของคริสเตียนก็คือต้องการอะไรครับต้องการความสำเร็จในด้านธุรกิจ ในด้านการค้าขาย ในด้านการงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานบริษัทหรือว่าในด้านการลงทุนต่างๆ เราต้องการอะไรครับเราต้องการการเกิดผล สิ่งแรกก็คือว่ายาเบสอธิษฐานเผื่อ อวยพรตัวเขาเอง นะครับให้เราอวยพรตัวเราเองดีไหม ลอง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 พูดออกมาเป็นเสียงยังไม่ต้องหลับตานะ บอกว่าขอพระเจ้าอวยพร ข้าพระองค์อ่ะ พูดตามที่เราอยากจะขอกับพระเจ้าอ่ะให้เราตอบสนองกับกับบทอ่ะ บทเรียนตอนนี้เนาะอ่ะโอเคให้เราอธิษฐานพี่น้องที่ที่ชมอยู่ก็อธิษฐานร่วมกันนะครับอ่า เราอวยพรตัวเราเองนะครับ พระเจ้าขออวยพรข้าพระองค์ให้เกิดผล เป็นอันมาก สิ่งที่ข้าพระองค์กำลังเผชิญอยู่ ก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่ง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อวยพรตัวเอง ฟิล์ม อวยพรตัวเองและอวยพรลูกอวยพร การงาน อวยพรตัวเองเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้ว เราอยากได้อะไรเราอวยพรอันที่สองก็คือว่าข้อที่สิบ ขยายขอขยายเขตแดน ยาเบสขอพระพรจากพระเจ้าด้วยการกำหนดความต้องการที่ชัดเจนเขาไม่ได้ขอแบบลอยๆไม่ได้พูดแบบลอยๆแต่เขาพูดชัดเจนว่า ขอขยายเขตแดน ขอขยายเขตแดนออกไป คนตาบอดที่มาหาพระเยซูเนี่ย เขามาหาพระเยซูแล้วเขาบอกอะไรครับพระองค์เจ้าข้าขอเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเยซูตรัสว่าเจ้าต้องการอะไร เจ้าต้องการให้เราทำอะไร ชายตาบอดคนนั้นว่า ขอโปรดให้ข้าพระองค์ได้ มองเห็นอีกครั้งหนึ่ง พระเยซูก็ตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายเป็นปกติแล้วในมาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบหกถึงห้าสิบสอง เขาขอแบบเจาะจง ขอขยายเขตแดนขอให้มันเกิดผล นี่คือสิ่งที่เราควรจะอธิษฐานการอธิษฐานขอพรต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อ เรายังไม่ได้แต่เราคิดว่ามันต้องได้การอธิษฐานขอให้เราศึกษา ให้เราเรียนรู้ที่เราจะอธิษฐานคือถ้าเราอธิษฐานบ่อยๆ มันจะเป็น คำที่อธิษฐานแบบเขาเรียกเป็นประจำ พี่น้องการอธิษฐานเนี่ยต้องฝึกเป็นประจำนะ บางทีการพูดคนเดียวนี่เราไม่เป็น เมื่อก่อนถ้าเราพูดคนเดียวเขาหาว่าเรา สติไม่ดี <laughs> เดี๋ยวนี้นะผมไปเจอคนหนึ่งนะ พูดคนเดียว ผมก็พยายามดูที่หูเขานะมี small talk ไหมเนี่ย ปรากฏว่า ไอ้นั้นเป็นคนบ้า <laughs> จอมยุทธจอมยุทธพูดคนเดียวอยู่แถวตลาดบ้านผม ไม่มี small talk เพราะว่าเขาพูดคนเดียว เขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเขามอง พี่น้องครับการที่เราเป็นคริสเตียนเราจะต้องอะไรครับพูดกับพระเจ้าเราไม่ได้พูดลอยๆแต่เราพูดกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่ตรงไหนตรงหน้าเราอยู่ใกล้เราและอยู่ที่สวรรค์สามารถอวยพรจากสวรรค์ลงมาถึง พวกเราได้ ขอความสำเร็จขอหน้าที่การงานขอชีวิต ให้มีสุขภาพแข็งแรงอวยพรครอบครัวขยายเขตแดนสิทธิที่พระเจ้าให้กับเราเราขยาย อวยพรให้คริสตจักรขยายออก มีที่เป็นของตัวเองสองไร่ ขยายออกไปขยายออกไปลูกหลานเราเป็นยังไงเราอยากให้เขาเกิดผลก็อธิษฐาน นี่คือการขยายเขตแดนยาเบส ถ้าขยายเขตแดนเราคิดถึงอะไรครับ ถ้าพูดถึงหัวข้อนี้เราคิดถึงอะไร ถ้าอวยพรนี่เราก็คิดถึงตัวเองถูกไหม ขออวยพรตนเองเนี่ยแต่ถ้าขยายเขตแดนนี่เราจะนึกถึงอะไรในอันดับแรก โบสถ์เออคริสตจักรคริสตจักรส่วนใหญ่เราจะคิดถึงอะไรคริสตจักรเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราไอ้นี่มันอยู่ในหัวใจของเราถูกไหม เออพันธกิจอะไรเงี้ย แต่ไม่เพียงแต่คริสตจักรนะครอบครัวเราเราก็สามารถขอพระเจ้าขยายเขตแดน ให้มีอีกไร่หนึ่งอันที่สาม เรามาดูอันที่สามที่ยาเบสอธิษฐานอยู่ในข้อที่สิบนะครับ หนึ่งพงศาวดารบทที่สี่ข้อที่สิบ ขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ด้วย อันแรกคืออะไรครับขออวยพรข้าพระองค์อันที่สองขอขยายเขตแดนอันที่สามขอพระหัตถ์ ของพระเจ้าอยู่กับข้าพระองค์ ไปทุกที่ต้องสำเร็จ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในพระคัมภีร์ก็คือผู้ที่ มีพระหัตถ์ของพระเจ้า ไปกับเขา โยเซฟ พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา เอสรา เอสราบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบแปด แต่ข้าพเจ้ามีใจกล้าขึ้นเพราะพระหัตถ์ของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รวบรวมบุคคล ชั้นนำจากอิสราเอลขึ้นไปกับข้าพเจ้าเอสรามั่นใจที่จะออกไปโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า เนหมี แล้วข้าพเจ้าบอกเขาถึงการที่พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเพื่อยังผลดี เนหมีบทที่สองข้อที่สิบแปดเมื่อพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเรา พระเจ้าจะช่วยชูกำลังช่วยพิทักษ์ช่วยนำพาสิ่งดีให้เกิดขึ้นกับเรา ในโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดเนี่ย การเกิดผลที่ดีจะเกิดขึ้นกับเราถ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ แต่ถ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่อยู่กับเราพระองค์ไม่ได้ไปด้วยกับเราอันนี้งานเข้าเลยนะครับ ก็คือว่าเราเผชิญลำพัง ดังนั้นการอธิษฐานจึงเป็นการขอพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไป เราจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน เราอย่าบอกว่าไม่มีเวลาอธิษฐานเช้าเราไม่มีเวลาอธิษฐานตอนค่ำเราก็มีเวลาอธิษฐาน อันสุดท้ายก็คือว่า ให้พ้นจาก เหตุร้ายการร้ายทุกอย่าง ถ้าพูดง่ายๆขอพระเจ้าทรงพิทักษ์รักษาเขา อันแรกคืออะไรครับทวนนิดหน่อยใกล้จะจบละ ขอพระเจ้าอวยพรข้าพระองค์อันที่สองขอขยายเขตแดนอันที่สามขอพระหัตถ์ ของพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์ อันที่สี่ขอพระเจ้าโปรดพิทักษ์รักษาให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้าย พระเยซูคริสต์ก็สอน ดังนั้น ถ้าเราอธิษฐานกำลังอยู่ในอยู่ภายใต้การปกคลุมของพระเจ้า การอธิษฐานสำคัญนะครับ สำคัญกับเรามาก ถ้าคริสเตียนอธิษฐานคนนั้น ไม่เพียงแต่จะได้รับการช่วยเหลือแต่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะ ทุกครั้งเมื่อเราตัดสินใจขอให้เราอธิษฐาน ทุกครั้งเมื่อมีเหตุเข้ามาถึงชีวิตของเราขอให้เราอธิษฐาน ทุกครั้งเมื่อเราตกใจ ขอให้เราได้อธิษฐาน ทุกครั้งเมื่อเราคิดได้ว่า เรากำลังมีเผชิญกับปัญหาให้เราอธิษฐาน ทุกครั้งเมื่อเรา รู้สึกว่าเราเจ็บป่วย ให้เราอธิษฐาน วางมือ ทุกครั้งเมื่อเราตกใจ ทุกครั้งเมื่อครอบครัวของเราเผชิญกับสถานสถานการณ์อะไร ลองคุกเข่าอธิษฐาน หาที่สงบอธิษฐาน นะครับ เราเราเราต้องฝึก เราต้องอธิษฐาน เพราะว่ามนุษย์เนี่ย เราจะพึ่งพามนุษย์ตลอดไปไม่ได้ แต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าตลอดไปได้ด้วยการอธิษฐาน ดังนั้นคำอธิษฐานจึงมี ความสำคัญระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ ดังนั้น เวลานี้อยากให้เราได้อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรง อวยพรเราให้เราเป็น ผู้ที่รักการอธิษฐาน ขอให้ คำอธิษฐานที่เราได้ศึกษา โดยผ่านชีวิตของยาเบส ที่จะ เข้ามา เป็นชีวิตของเรา ซึ่งคำอธิษฐานของยาเบส เป็นคำอธิษฐานสั้นๆ แต่เกิดผลมาก ทรงพลังมาก และในท้ายข้อที่สิบพระเจ้าบอกว่าพระองค์ก็ ทรงประสาทตามที่เขาทูลขอ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกัน